สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะดับบนนะคะสำหรับสมาชิกที่ขอเลขดับมานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ดับบนทุกหลักนะคะจะเป็นสองสูตรเก่านะคะที่แอดลงให้ตั้งแต่งวด วันที่หนึ่งทับหกนะคะเขายังดับผ่านอยู่นะคะ สำหรับดับบนนะคะสองสูตรนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนี้นะคะก็ยังดับผ่านอยู่นะคะในงวดนี้เนี่ยเรามาตามต่อนะคะ ดับมาแล้วเก้าสิบสองงวดทั้งสองสูตรเลยนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะดับ อ่า สูตรหลักแสนหลักหมื่นร้อยบนสองครั้งสิบบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกข้างที่เจ็ด ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดนะคะเท่ากับแปดนะคะดับที่ แปดนะคะสำหรับสูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่สอง ดับมาแล้วเก้าสิบสองงวดเท่ากันห้าร้อยบนสามครั้งสิบบนสองครั้งสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้าย ครั้งที่สองสามครั้ง สิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งและบวกข้างที่สองเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองฮะเท่ากับสองฮะ ดับที่สองฮะเราได้เลขดับบนทุกหลักนะฮะสูตรเก่าของเรานะคะ แปดกับสองฮะอยากจะบอกว่านะคะเจอแต่ตัวเด่นฮะซึ่ง แปดนะฮะ กับสองเนี่ยก็อยู่นะ ในตัวเด่นทั้งนั้นเลยนะคะโดยเฉพาะสองนะคะในงวดนี้เนี่ยแอดก็ยังย่อยังชอบยัง ยังยอบอะไรล่ะยังชอบสองอยู่นะคะก็ติดดับนะคะแต่ว่าดับชนเด่นยังให้เลือกเด่นอยู่นะคะเรามาดูดับสิบหน่วยนะ ดับสิบหน่วยสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเป็นสูตรเก่านะคะส่วนสูตรที่สามเป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรที่หนึ่งดับมาแล้วร้อยยี่สิบเก้างวดสูตรเราใช้หลักหมื่นสิบล่างหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่ สองสี่ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่เก้า ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหกเท่ากับหกหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสามเท่ากับสามสามบวกสาม เท่ากับหกหกบวกแปดเท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกหกบวกเก้าเท่ากับห้าดับที่ห้านะคะ สูตรที่สองดับมาแล้วร้อยสามสิบสี่งวดสูตรเราใช้ ร้อยบนสองครั้งสิบล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่เจ็ด หกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกหกเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกเก้าเท่ากับสี่สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดนะคะเท่ากับสี่ดับที่สี่นะคะสูตรที่สามเป็นสูตรใหม่นะคะดับมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้างวดสูตรเราใช้หลักหมื่นสี่ครั้งสิบบนสิบล่างหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หก ศูนย์บวกหกศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปดแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกเจ็ด เท่ากับห้าห้าบวกแปดเท่ากับสามสามบวกเก้าเท่ากับสองสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้าเก้าบวกสามเท่ากับสองสองบวกหกเท่ากับแปดแปดบวกหกเท่ากับสี่ดับที่สี่นะ สูตรระยะยาวเนี่ยเขามีแต่ชนกันฮะอีกสูตรหนึ่งก็ดับห้าเหมือนกันฮะ อีกสูตรหนึ่งเนี่ยที่แอดนำเสนอฮะก็ดับสี่ฮะ ก็เท่ากับว่าสองสูตรเนี่ยชนกันแต่ที่ห้ากับสี่นะคะก็เลย นำเสนอแบบนี้เลยแล้วค่ะแล้วกันนะคะห้ากับสี่นะคะสำหรับดับ มาสิบหน่วยนะคะก็ถ้าตัวไหนที่ติดดับแล้วไปชนกับ ตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะในสองตัวบนนะคะก็อย่าตัดทิ้งนะคะอันนี้ก็จะเป็นฮะดับบนทุกหลักกับดับสิบหน่วยนะคะ ส่วนนะคะสูตรดับ หลักสิบบนกับหลักหน่วยบนนะคะที่แอดยังไม่ได้ลงให้นะคะที่เป็นปักหลักนะคะก็ต้องขอนะคะปิดไว้ก่อนนะคะต้องเป็นงวดหน้าแล้วนะคะเพราะว่างวดนี้เนี่ยแอดลงให้ไม่ทันนะคะพรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วนะคะจริงๆตอนเช้าวันหวยออกนะคะก็ว่างนะคะแต่วันหวยออกแอดก็ไม่อยากจะลงนะคะสูตรให้กับเพื่อนๆนะคะอยากให้เพื่อนๆนะคะเป็นลุ้น ตัวเลขนะคะไปเก็งเลขมากกว่านะคะก็เลย แอดไม่ค่อยจะลงนะคะวันหวยออกให้นะคะก็ คลิปหน้าจะเป็นดับล่างทุกหลักนะคะแล้วก็เราเจอกันอีกทีงวดหน้าเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ